ก็จะมาเตือนภัยนะครับสำหรับพี่ๆนะครับท่านใดนะครับที่ ถูกหลอกนะครับให้ซื้อเหรียญจาก โอ เค เอ็กซ์ นะครับผมซื้อเหรียญจาก โอ เค เอ็กซ์ นะครับ เมื่อเราทำการซื้อเหรียญจาก พี ทู พี เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือ เราก็จะมีเงินอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้า มิจฉาชีพนะครับบอกให้เรา กด withdraw นะครับกด withdraw นะครับ ตัวแล้วก็กด withdraw crypto นะครับก็คือการส่งคริปโตนะครับพี่ๆห้ามกดเด็ดขาดนะครับถ้าเกิดว่ามีคนนะครับแนะนำนะครับให้ลงทุนหุ้นต่างๆนะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่าถ้าถ้าเขาบอกให้เรากดตามนี้ตามนี้นะครับห้ามกดตามเด็ดขาดนะครับพี่ๆ withdraw นะครับจำไว้นะครับตัวนี้นะครับ เพราะท่านกำลังโดนมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินให้มิจฉาชีพนะครับผมอย่าไปหลงเชื่อนะครับก็ฝากเตือนไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ